ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดและผู้ประกอบการพ่อค้าพืชไร่ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ราว 80 ราย เข้ายื่นข้อเรียกร้องต่อนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้การช่วยเหลือหลังได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตตกต่ำเป็นประวัติการณ์โดยอ้างเหตุผลจากนโยบายรัฐบาลที่อนุมัติให้มีการนำเข้าข้าวสาลีและรำข้าวสาลีตามที่ทางโรงงานอาหารสัตว์อ้างว่าวัตถุดิบขาดแคลนจนส่งผลกระทบต่อราคาข้าวโพดและข้าวรวมทั้งมันสำปะหลังภายในประเทศตกต่ำซึ่งถือว่าตกต่ำสุดในรอบ 10 ปีนายผินบางสำเภาตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดกล่าวว่าหลังจากรัฐบาลเห็นชอบให้มีการนำเข้าข้าวสาลีเพื่อทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่งผลทำให้ขณะนี้ราคาข้าวโพดตกต่ำอย่างมากโดยรับซื้อข้าวโพดฝักความชื้นไม่เกิน 30% กิโลกรัมละ 3.50 บาทถึง 3.70 บาท ส่วนข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% กิโลกรัมละ 4.90 บาทถึง 5 บาทเท่านั้นซึ่งเมื่อเทียบกับการลงทุนของเกษตรกรได้กำไรไร่ละ 250 บาทซึ่งถือว่าต่ำสุดเท่าที่เคยปลูกข้าวโพดมาจึงอยากให้รัฐบาลกำหนดมาตรการให้โรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์รับซื้อข้าวโพดที่มีความชื้น 14% กิโลกรัมละ 8 บาทขึ้นไปและที่สำคัญขอให้รัฐบาลระงับการนำเข้าข้าวสาลีจากต่างประเทศพร้อมช่วยเหลือชดเชยเกษตรกรที่ไร่ข้าวโพดได้รับความเสียหายจากภาวะน้ำท่วมไร่ละ 1,000 บาทเช่นเดียวกับเกษตรกรที่ทำนาขณะที่นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าเพชรบูรณ์มีพื้นที่การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราว 700,000 ไร่มีผลผลิตต่อปีกว่า 600,000 ตันหลังจากลงพื้นที่พูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดรู้สึกเห็นใจอย่างมากถึงผลกระทบที่ได้รับซึ่งจะนำความเดือดร้อนและข้อเรียกร้องต่างๆของกลุ่มเกษตรกรเสนอต่อรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเพื่อหามาตรการแก้ไขและการช่วยเหลือต่อไป